มีคนสอบถามเข้ามาว่าเงินประกันตัวแล้วก็เงินค่าปรับเนี่ยนะครับเป็นเงินก้อนเดียวกันหรือไม่นะครับเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับต้องแยกทำความเข้าใจก่อนนะในทางกฎหมายอาญาแล้วเนี่ยมันจะมีเงินอยู่หลายตัวหลายสัดส่วนนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเงินค่าประกันตัวนะครับเวลาเรากระทำความผิดเนี่ยนะครับถ้าไม่อยากถูกขังอยู่ในระหว่างพิจารณาเนี่ย ถ้าเป็นคดีที่ไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยศาลมักจะให้ประกันตัว หลักทรัพย์ที่จะเอาไปวางประกันตัวง่ายที่สุดก็คือเงินสดนะครับเงินประกันตัวเนี่ยนะครับก็คือประกันออกมาเพื่อนะครับเราจะได้ไม่ต้องติดคุกในระหว่าง พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องถูกจำขังระหว่างพิจารณานะครับส่วนในค่าปรับเนี่ยนะครับต้องปรากฏว่าเรากระทำความผิดตามกฎหมายนะครับ ถึงจะมีโทษจำคุกและโทษปรับพ่วงมานะครับหรือบางสถานบางกรณีเนี่ยอาจจะมีโทษปรับสถานเดียวนะครับอย่างเช่นคดีที่เป็นคดีตามกฎหมายจราจรนะครับบางข้อหาเนี่ยจะไม่ได้มีโทษจำคุกนะจะมีค่าปรับอย่างเดียวนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับค่า ประกันตัวกับเงินค่าปรับเนี่ยนะครับมันคนละตัวกันนะครับนะครับอธิบายอย่างนี้นะครับมันคนละตัวกันทีนี้แล้วเนี่ยนะครับถามว่าอย่างเช่นคดีเมาและขับนะอัตราค่าประกันตัวเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 นะครับประมาณนี้นะครับ 2,000 ถึง 30,000 นะครับส่วนค่าปรับเนี่ยอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 20,000 นะครับ บางคนก็สงสัยว่าเอ้ยไปจ่ายค่าปรับแล้วทำไมเงินประกันตัวถึงได้คืนนะครับเพราะเงินประกันตัวตัวนี้เนี่ยมันคนละส่วนกับค่าปรับครับ คุณจะทำผิดจะถูกอย่างไรนะครับเงินประกันตัวเนี่ยคดีถึงที่สุดนะครับได้คืนนะครับแต่ค่าปรับเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยปรับเข้า รัฐนะครับพูดง่ายๆก็คือปรับเข้าหลวงนะครับในส่วนนี้นะจะคนละตัวกันอยู่แล้วนะครับหลายคนก็ไปสับสนกับเงินที่ไปเยียวยาผู้เสียหายอีกนะครับค่าปรับอย่างเช่นในคดีทำร้ายร่างกายหรือคดีที่ ทำให้ผู้อื่นถึงอันตรายแก่กายจิตใจหรือชีวิตเนี่ยนะครับ ค่าเสียหายที่จ่ายให้กับทาง คู่กรณีนะครับกับค่าปรับเนี่ยมันก็คนละตัวกันนะครับหลายคนเข้าใจผิดนะครับไป บางทีไปอ่านในส่วนของคดี หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยนะครับว่ามีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 ไอ้ค่าปรับตัวนี้ 200,000 เนี่ยมันไม่ได้เข้าผู้เสียหายนะครับเข้ารัฐนะครับผู้เสียหายเนี่ยต้องไปเรียกร้องทางคดีอาญากันอีกทีหรืออาศัยการเจรจาไกล่เกลี่ยกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะงั้นเงินค่าประกันตัวเงินค่าปรับเงินค่าเสียหายเนี่ยนะครับคนละตัวกันนะครับ วันนี้มาชี้แจงแถลงไขให้เข้าใจกันนะ ถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือสงสัยประการใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแต่เห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ